นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานุสติเมตตาจะอสุภังมรณสติติณบัดนี้ จักแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงประกอบไปด้วย เมตตาธรรมเมตตาคุณ ปัญญาคุณบริสุทธิคุณ ตามนัยยะแห่งหลัก พุทธศาสนสุภาษิต ที่อาตมภาพได้ยกขึ้นมา ปรารภในวันธรรมสวนะ วันนี้ ว่าสิ่งที่มนุษย์ของเรา ควรจะระลึกถึง เป็นพิเศษ เป็นกรรมฐานเป็นอารักขกรรมฐาน ก็คือ คุณของพระพุทธเจ้า เมตตา ที่มนุษย์จะพึงมีต่อกัน อสุภกรรมฐาน แล้วก็มรณสติ ระลึกถึงความตาย สำหรับ พระธรรมเทศนาในวันนี้อาตมภาพ จะกล่าวให้ตรงกับเหตุการณ์ของโลกสักนิดหนึ่ง เพราะโลกปัจจุบันนี้กำลัง เกิดภาวะสำคัญนั่นคือ ขาดเมตตาธรรมต่อกัน มนุษย์ของเราเริ่ม ไม่มีเมตตาต่อกันไม่รักกัน ไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่อกัน ก็เลยทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือ ความหวาดระแวงสงสัยให้ร้าย ใส่ร้าย เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งกันและกันจนกระทั่ง ต้องยิงกันด้วยลูกระเบิด ต้องเอาลูกระเบิดลูกกระสุนใส่เครื่องบินไปถล่มไปเข่นฆ่ากัน นั่นเป็นเพราะอะไรท่านทั้งหลาย นั่นก็เป็นเพราะว่า ขาดเมตตาธรรมต่อกัน พยายามที่จะเบียดเบียนหาช่องทางเอารัดเอาเปรียบกัน ตรงนี้มีความสำคัญมาก โลกทั้งโลก ถ้าขาดเมตตาธรรม ก็จะขาด ความสงบสุขร่มเย็น ฉะนั้นจึงมี ศาสนสุภาษิต กล่าวเอาไว้ว่า โลโกปัฏฐัมพิกาเมตตา เมตตาธรรม ค้ำจุนโลกให้ร่มเย็น เมตตาธรรมที่ค้ำจุนโลกให้ร่มเย็นได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ มีน้ำใจต่อกันอ่อนโยนต่อกัน ไม่พกมีด ไว้แทงข้างหลังกัน ไม่พกมีดโกนไว้เชือดเฉือนกัน ในปากก็ไม่พกอาวุธนิวเคลียร์ ไม่พกลูกระเบิด นั่นแปลว่าอะไร กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย ประกอบไปด้วยเมตตาธรรมต่อกัน หลายต่อหลายครั้งที่เราเห็นการเจรจาทางการทูตก็ดี ทางด้านกฎหมายก็ดี อาจจะดูสวยหรู ในตัวบทกฎหมาย อาจจะดูงดงามเพลิดพริ้ง ในลีลาการเจรจา ทางการทูต แต่ว่าประโยชน์ที่ได้รับนั้น มนุษย์ กลับทำตรงกันข้าม กรณีที่เกิดขึ้น ระหว่างโลก ประเทศยูเครนรัสเซียนาโต้ ก็เป็นอุทาหรณ์ ให้เกิด อนุสติคือระลึกได้แล้วว่า เมตตาธรรมนั้น ค้ำจุนโลกอย่างไรไร้เมตตาธรรมทำลายโลกได้อย่างไร กรณีของแตงโมก็เช่นเดียวกัน สัจจะ คือความจริง ที่หลายๆคนกำลังค้นหาอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น จะเป็นไปตาม คำให้การคำบอกเล่า ก็มีคนมีจิตเมตตา อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูล ค้นหาความจริงให้ปรากฏทำความจริงให้ปรากฏให้ชัดขึ้นมา ว่าสาเหตุ การตายของแตงโมคืออะไร ถ้าความจริง ปรากฏไม่ชัด คนก็จะสงสัย ขุดคุ้ยเขี่ยค้นหาความจริงเหล่านั้น จนกว่าจะปรากฏความจริง มนุษย์ของเรา ถ้าความจริงปรากฏ และยอมรับความจริงนั้น ซื่อตรงต่อความจริง เมตตาธรรมก็จะเกิดขึ้น ถ้าเกิดความระแวงสงสัย ใส่ร้ายให้ร้ายกันอยู่ เมตตาธรรมก็เกิดขึ้นไม่ได้ ฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงเมตตาธรรม ค้ำจุนโลก จึงหมายความว่า เราทุกคนจะต้องมี ความจริง ที่ชัดเจนตรงประเด็น ไม่หลอกล่อหลอกลวง ไม่เล่นลิ้น ไม่แสวงหาผลประโยชน์ บนเหตุการณ์ หรือหลอกลวงกันไป กรณีสองอย่าง ทั้งกรณี รัสเซียยูเครนนาโต้ และกรณีแตงโม บ่งบอกให้เห็นว่าโลกของเราบอบช้ำ เพราะว่า ไม่ใช้ธรรมคือเมตตานำ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดง หลักพรหมวิหารธรรม เอาไว้ว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาเป็นธรรมข้อแรกเลยนะ ที่จะทำให้มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข ถ้าขาดเมตตาเสียแล้ว ความร่มเย็นเป็นสุข ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ว่าจะในครอบครัว ในวัดวาอาราม ในองค์กรในบริษัท ในระดับประเทศหรือระดับโลก เราทุกคนต้องการเมตตาธรรม ถ้าทำด้วยจิตเมตตา จะหาอะไรก็สำเร็จ ก็พบ ก็เจอ แต่ถ้าไม่ได้ทำด้วยจิตเมตตา แสวงหาอะไรก็ล้มเหลว ลูก ที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงด้วยจิตเมตตา ก็จะเติบโตมาด้วยจิตที่อ่อนโยน ด้วยจิตที่ผูกพัน ด้วยจิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก จิตของเขาจะมั่นคง องอาจ เฉลียวฉลาด เหมือนกับนั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิง หรือนั่งรถคาดเข็มขัด จะมีความรู้สึกมั่นอกมั่นใจ แปลว่าอิ่ม ทั้งกายทั้งใจ นั่นเพราะอะไร เพราะเมตตาธรรมเนี่ย เป็นอาหารใจ อิ่มใจแล้วกายก็อิ่มไปด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ความรู้สึกว่าเมตตาธรรม มันขาดไปจากโลกใบนี้ ทุกครั้งที่เหตุการณ์ เกิดขึ้นรุนแรงเนี่ย เรามองไปสิ่งแรกเลยว่ามนุษย์ต้องระลึกถึงเมตตาธรรม อาตมาภาพนึกถึง คราวที่เกิดสึนามิ ทางภาคใต้ ที่ พังงาภูเก็ต เขาหลัก สิ่งที่เราได้เห็นก็คือเหตุการณ์ใหญ่ๆได้เป็นศูนย์รวมพลังแห่งเมตตา หมอพยาบาลอาสาสมัครทั่วทั้งโลกบินมาช่วย กู้ภัยเก็บศพ พิสูจน์หลักฐาน อาตมาภาพไปถึงเหตุการณ์หลังจาก สึนามิเกิดได้2 วัน เห็นชัดเจนเลย ศพของคนขึ้นอืดอยู่ตาม ชายหาดก็มี ดินทราย ชายหาดเนี่ยฝังกลบก็มี บางทีก็เอาสุนัขไป เพื่อดมกลิ่นพอเจอปั๊บก็เสียบไม้ปักไว้ เจ้าหน้าที่เขาก็ปักธงไว้ ชุดหลังมาก็มาเก็บขุดขึ้นมา แล้วก็ไปนอนกองไว้ ที่ศาลาวัด เป็นร้อยเป็นพันศพ ใส่ซิปผ้าขาวห่อแล้วก็ใส่ถุงซิป กลิ่นคลุ้งไปทั้ง ตำบล หมอที่มาจากที่ต่างๆก็มาล้างหนอน ตามช่องปาก ตรงไหนมีช่องหนอนก็จะมี ทั้งหมดเลย ศพขึ้นอืดเน่าเหม็น อาตมาภาพ ไปเห็นแล้วเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ทำให้ความทุกข์ความโศก มันหายไป ทำให้งานใหญ่ๆเนี่ย มันสามารถก้าวไปได้ อย่างปลอดภัย ยืนยันได้ชัดเจนว่าเมตตาธรรมเนี่ย ค้ำจุนโลกจริงๆเรื่องใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องเล็กของหนักก็เป็นของเบา ระยะทางที่ไกล ก็เป็นระยะทางที่ใกล้เพราะเราไปด้วยเมตตา ไปด้วยจิตอาสา ไปด้วยความรัก ไปด้วยความหวัง พลังเหล่านี้ และท่านทั้งหลาย ที่เกิด เมตตาธรรมค้ำจุนโลกขึ้นมา อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยของเรา ก็คือเด็ก ติดอยู่ในถ้ำ นางนอนจังหวัดเชียงราย ที่เรียกกันว่าทีมหมูป่าเด็กนักฟุตบอลไปเที่ยวเล่นแล้วติด อยู่ข้างในถ้ำเพราะว่าน้ำหลากขึ้นมาอย่างรวดเร็วในหน้าฝนฝนตกหนักไม่เคยหยุด น้ำในถ้ำตอนเข้าไม่มีน้ำ แต่พอไปอยู่ในถ้ำแล้ว มีแต่น้ำ ติดอยู่ในถ้ำ13 วัน ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่า ระหว่างที่อยู่ในถ้ำเนี่ย อาหารไม่มีไฟไม่มี น้ำดื่มไม่มี ความหวังก็น่าจะไม่มีด้วย แต่ว่าคนข้างนอกเนี่ย พยายามที่จะเข้าไปช่วย ทั่วทุกสารทิศทั่วทุกมุมโลก พยายามส่งสัญญาณว่า มาช่วยกันหน่อยนะจิตอาสาทั้งหลาย ใครมีความรู้ความสามารถ ด้านใด ก็ให้มาช่วยกัน นักประดาน้ำก็มา คนที่มีเครื่องสูบน้ำในนาก็ขนขึ้นไป จากสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยา พวกแม่ค้าพ่อขายทั้งหลายก็ไปตั้งร้าน ทำอาหารให้เจ้าหน้าที่กินฟรี หน่วยงานต่างๆ ต่างระดมสรรพกำลัง เพื่อช่วยเหลือ เด็กๆให้ออกมาจากถ้ำให้ได้ นั่นคืออะไรคือ เมตตาธรรมท่านทั้งหลาย เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ไม่ว่าทุกข์เศร้าโศก โลกใบนี้ ถ้าห่อหุ้มด้วยเมตตา ก็จะเป็นโลกที่เต็มไปด้วย พละกำลังที่ยิ่งใหญ่ อาตมาภาพเอง ได้ตั้งกองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาทขึ้นมา ก็ตั้งขึ้นมาด้วยระลึกถึง ความทุกข์ยากลำบากขาดแคลนของเยาวชน ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร คุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงดูลูกปล่อยลูก ไว้กับปู่ย่าตายายส่วนตัวเองก็ไปทำงานในโรงงาน ไม่มีใครเลี้ยงดูอบรมพร่ำสอนเท่าที่ควรจะเป็น ซื้อโทรศัพท์มือถือให้ลูก แล้วก็โทรคุยเอา ส่งเงินให้ลูกให้พ่อแม่ เอามาเลี้ยงหลาน ทำได้แค่นั้นแหละท่านทั้งหลาย อาตมาภาพเก็บเด็กเหล่านี้ มาฝึกอบรมมาบวชเป็นสามเณร มาต่ออายุให้เขา สืบอายุพระพุทธศาสนาสืบอายุของเยาวชนสืบอนาคตของเขา เหมือนกับ เพาะเมล็ดพันธุ์ ให้เกิดความอุดมร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมา เมื่อเขาเหล่านี้ เข้ามาอยู่ใต้ชายคาร่มเงา ของพระพุทธศาสนา ผ้ากาสาวพัสเนี่ยห่มกายศีลห่อใจ ทั้งห่อทั้งห่มให้ร่มเย็น เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เขาสำนึกได้ ว่าโอกาสดีๆอย่างนี้เขาไม่มีอีกแล้ว ถ้าอยู่ที่บ้าน อาจจะติดยาเสพติดอาจจะเกิดอุบัติเหตุเพศภัยเรียนหนังสือไม่จบ หรือว่า ถูกชักจูงไปในทางอื่นๆไปเป็นกรรมกรไปขายแรงงาน โอกาสที่จิตจะเบิกบาน เห็นทางก้าวหน้าเห็นแสงสว่างเนี่ย ก็น่าจะยากอยู่ เมื่อเข้ามา บวชเป็นพระเป็นเณรมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ได้ไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา จิตก็เบิกบาน ท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งที่อาตมาภาพเล่าให้ฟังนี้ เป็นตัวอย่าง ที่บ่งบอกว่ามนุษย์ของเรา ถ้ามีเมตตาแล้ว งานใหญ่ก็เล็ก ระยะทางยาวก็ ใกล้เข้ามา ภูเขาที่สูงชัน ถ้าคนที่เรารัก อยู่บนยอดภูกระดึง กำลังเรียกร้องขอ ความช่วยเหลือ ความหวังอยู่ที่เราและ หัวใจของเขา รอคอยความหวังจากเรา จะปีนไกลแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนข้าวปลาอาหารหยูกยา เราไปถึงได้ นั่นแปลว่าปีนด้วยความรัก แบกด้วยความรัก หามด้วยความรักไม่เหนื่อย ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ฉะนั้นพ่อแม่ หาบลูกแบกลูกเลี้ยงลูก เลี้ยงด้วยความรัก ชื่นใจทุกวัน สุขใจทุกครั้งที่มองหน้าลูก แม้เจ็บปวดน้ำตาจะไหล แต่ก็ให้ไหลข้างใน ไม่ให้ลูกเห็นน้ำตาของพ่อแม่ เพราะอะไรเพราะว่า เลี้ยงด้วยเมตตาธรรม เลี้ยงด้วยความรัก ฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงความรักเนี่ยมันอ่อนโยน มันเป็นรักที่บริสุทธิ์เมตตาเนี่ย ฝรั่งเขาเรียกว่า loving kindness มันเป็นความอ่อนโยนแห่งความรัก เป็นความรักที่อ่อนโยนเป็นความรัก ที่เกิด จากดวงใจที่บริสุทธิ์ เมื่อมาเปรียบเทียบ ว่าสงครามที่กำลังจะเกิด ลุกรามไป เราสู้กับไวรัส ก็พอสมควรแล้วนะโควิด -19 เนี่ย แทบจะเรียกว่าหยุดโลกทั้งโลกเอาไว้ ไม่ให้หมุนเลย ฆ่าชีวิตของผู้คนไปมากมาย รอดตายมาได้วันนี้พวกเราก็ ถือว่าโชคดีแล้ว แต่วันนี้ลูกระเบิดมาลงอีก แม้จะเป็นการ สู้กันภายในขอบเขตระหว่างประเทศหนึ่งกับประเทศหนึ่ง แต่ก็เป็นการต่อสู้กัน เพื่อที่จะ เอาชนะ หรือ ปกป้องอธิปไตย ปกป้องพันธสัญญา ปกป้องความมั่นคง ฝ่ายรัสเซียก็บอกว่า อีกฝ่ายหนึ่ง รุกล้ำ เขาป้องกันประเทศของเขา เขาป้องกันอาณาจักรของเขาไม่ให้ ใครมารุกราน อยู่ที่ชายแดน ใกล้ประเทศของเขา ตามที่สัญญากันไว้นั้น สัญญาอย่างไรก็ควรจะเป็นเช่นนั้น เขาไม่ได้รุกรานใคร แต่ตอนนี้ เขากลัวภัยที่จะ เกิดจาก คนที่ รุกรานเข้ามาใกล้บ้านเขา แปลว่าความรู้สึกเป็นมิตรได้หายไปแล้ว ความรู้สึกเป็นมิตรระหว่างประเทศอื่นๆกับรัสเซียเนี่ย มันได้หายไปไม่ไว้วางใจกัน อีกฝ่ายหนึ่งก็ คิดว่าจะเอาชนะอีกฝ่ายได้อย่างไร ฝ่ายนี้ก็ป้องกันตัว ฉะนั้นคนที่ตาย ก็คือทหารประชาชนพลเรือนชาวบ้านตาดำๆนี่แหละ ถูกลูกระเบิดลูกชาวบ้าน ไปเป็นทหารขับเครื่องบิน ถือกระสุนไล่ยิงกัน ปล่อยลูกระเบิดลงมาจากเครื่องบิน ระเบิดไปทุกหนทุกแห่ง ตึกรามบ้านช่องสวยๆก็ถูกระเบิดพังทลายไปหมด อะไรล่ะที่จะมาช่วยเยียวยา ปัญหาต่างๆเหล่านี้ ถ้าไม่ใช่เมตตาธรรม เมตตานุสติ ก็คือหลัก ของเมตตาเนี่ย มันจะช่วยให้เรามีความรู้สึกว่า ความร่มเย็นจะเกิดขึ้น ปัญหาของโลก ปัญหาของประเทศ ปัญหาของระดับภูมิภาคจังหวัด อำเภอตำบล หมู่บ้านครัวเรือนวัดวาอาราม การคณะสงฆ์ถ้าไม่มีเมตตาต่อกัน อย่าหวังเลยว่า จะเกิดความสงบสุขร่มเย็นต่อให้เราพร่ำสอนเขียนกติกา ดีเพียงไรก็ตามกฎหมายดีเพียงไรเซ็นสัญญากัน อย่างไรก็ตามถ้าใจไม่สัญญา ไม่เกิดประโยชน์ จะแต่งงานกับทะเบียนสมรสหรือจะแต่งงานกับใจ หัวใจสองดวงที่ผูกกันไว้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับทะเบียนสมรส เมตตาธรรมระหว่าง คนสองคนประเทศสองประเทศ ไม่เกี่ยวข้องกับ สนธิสัญญา ไม่เกี่ยวข้องกับ ข้อตกลงทางกฎหมาย แต่ตกลงกันด้วยใจ รักกันด้วยใจ จะรักกันได้อย่างไร ถ้าผลประโยชน์ขัดแย้งกันถ้ายังระแวงสงสัยกัน ถ้ายังไม่คุยกัน เจรจากันด้วยความรัก ด้วยความเมตตา อ่อนโยนผ่อนปรนโอนอ่อนผ่อนปลน ดูซิว่าโลกใบนี้ จะถูกมนุษย์สร้างหรือถูกมนุษย์ทำลาย ความโกรธความระแวงสงสัยทำลายโลก ความรักความเมตตาเนี่ยสร้างโลกนะ เราเห็นดอกไม้ที่งดงาม แล้วเราไปเด็ด มันก็หมดจากสวน ความงามที่ถูกเด็ดเนี่ย ก็หมายความเห็นแก่ตัวนั่นแหละหมายความว่าคุณเห็นแก่ตัว แต่ถ้าเราปล่อยเอาไว้ ให้เราได้ชื่นชมด้วย คนอื่นได้ชื่นชมด้วย ประเดี๋ยวมันถึงเวลาเหี่ยวแห้งไปตามกาลแล้วก็ปลูกใหม่ เป็นธรรมชาติ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปแย่งชิงใคร เราไม่ต้องไปแย่งชิงกันไม่ต้องก่อให้เกิดความระแวงสงสัยว่า เราเป็นผู้แย่งชิงเขาเป็นผู้แย่งชิง ถ้าความระแวงสงสัยเรื่องแย่งชิง เอารัดเอาเปรียบ บีบบังคับกัน เกิดขึ้นณที่ใด ที่นั่นจะมีการปกป้องรักษาต่อสู้ดิ้นรน และเอาชนะกัน เมตตาธรรมก็จะไม่เกิดที่มีอยู่แล้วก็จะหายไป อย่าลืมว่าทุกคน รักตัวกลัวตาย ทุกคน ต้องปกป้องคุ้มครองตัวเองให้ปลอดภัย ถ้าจะมีข้าศึกมารุกราน เขาก็ต้องสู้สุดชีวิต เพราะฉะนั้นมนุษย์ของเราถ้ามีเมตตา ต่อกันมนุษยธรรม มันก็จะเกิดขึ้น ถ้าไม่มีเมตตาต่อกันคิดอะไรเอารัดเอาเปรียบกันเนี่ยมนุษยธรรมไม่เกิดขึ้น โลกก็จะร้อนครอบครัวก็จะ เต็มไปด้วยความเร่าร้อนรุนแรง ต่อให้มีทรัพย์สินสมบัติเงินทองมากเพียงไรก็ตาม ก็จะยังเร่าร้อนรุนแรง อย่างที่ปรากฏอยู่ทั่วไป เพราะฉะนั้นอาตมาภาพเองก็ได้นำธรรมะ ในวันธรรมสวนะครั้งนี้ มากล่าว แสดงให้ท่านทั้งหลาย ได้ฟังได้เข้าใจ เรื่องเมตตานุสติกถา กถาว่าด้วยการระลึก รู้ เข้าใจและปฏิบัติ ต่อกันด้วยจิตที่มีเมตตาต่อกันเนี่ย เป็นธรรมะที่จะคุ้มครองโลกให้ร่มเย็น คุ้มครองประเทศชาติ บ้านเมืองบ้านเรือน และจิตใจของเราให้ร่มเย็น พระธรรมเทศนา มีนัยยะดังได้แสดงมา เอวังก็มี ด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง คิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัต ตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง